กลางตลาดที่ร้อนระอุ เด็กหญิงตัวน้อยวัยเพียงสี่ขวบเดินเท้าเปล่าขอเศษอาหารให้แม่ที่ป่วยหิวโซ แต่ใครจะคิดว่าชายแปลกหน้าที่เธอขออาหารจากเขาในวันนั้น กลับคือพ่อแท้ๆที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน เมื่อความจริงถูกเปิดเผย น้ำตาความเสียใจและความลับที่ถูกซ่อนมานานกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของทั้งสามคนตลอดไป เรื่องราวนี้คุณจะไม่สามารถละสายตาได้แม้แต่วินาทีเดียว กลางตลาดที่คึกคักในยามเที่ยง แสงแดดส่องสะท้อนกับหลังคาสังกะสี อากาศร้อนอบอ้าวจนไอความร้อนลอยขึ้นจากพื้นปูน เสียงแม่ค้าตะโกนขายของดังระงม กลิ่นอาหารทอดลอยคลุ้ง ผสมกับกลิ่นคาวของปลาและเหงื่อจากผู้คน ท่ามกลางความวุ่นวายนั้น มีเด็กหญิงตัวเล็กอายุเพียงสี่ขวบ เสื้อผ้าที่เธอสวมเก่าซีดจนแทบดูไม่ออกว่าสีอะไร เท้าเปล่าของเธอสกปรกเต็มไปด้วยฝุ่น มือเล็กๆกำถุงพลาสติกขาดขาดเอาไว้แน่น แววตาใสซื่อแต่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า เธอเดินเข้าไปใกล้ร้านอาหารข้างทาง สายตาจับจ้องไปที่จานข้าวที่เพิ่งถูกเก็บออกจากโต๊ะ บนจานยังมีเศษข้าวและไก่ชิ้นเล็กๆติดอยู่ ป้า หนูขอเศษอาหารได้ไหมคะ เสียงเล็กแผ่วเบาแต่ชัดเจนพอจะทำให้คนรอบข้างเงียบลง แม่ค้าหยุดมือที่กำลังตักแกง หันมามองเด็กหญิงด้วยสีหน้าสงสาร หนูจะเอาไปให้ใครลูก ให้แม่ค่ะ แม่ยังไม่ได้กินข้าวเลย เด็กหญิงตอบพลางยกมือปัดเหงื่อจากหน้าผาก เสียงผู้คนเริ่มซุบซิบ บางคนส่ายหน้าบางคนมองด้วยความเวทนา แม่ค้าจึงตักข้าวใส่กล่องเล็กๆยื่นให้ เอาไปให้แม่เลยลูกไม่ต้องเกรงใจนะ เด็กหญิงยิ้มกว้างดวงตาเปล่งประกาย ขอบคุณค่ะป้า แต่ทันใดนั้น ชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่โต๊ะข้างๆเงยหน้าขึ้นจากจานข้าวของเขา เสียงของเด็กหญิงทำให้เขาชะงัก เขามองเธออย่างตั้งใจ หัวใจเต้นแรงผิดจังหวะ บางสิ่งในแววตาเด็กคนนั้นดูคุ้นเคยอย่างประหลาด ริมฝีปากของเขาสั่นเล็กน้อย เขาลุกขึ้นอย่างช้าๆ มองเด็กหญิงที่กำลังจะเดินจากไป หนูชื่ออะไรลูก เขาถามด้วยเสียงแผ่วเบา เด็กหญิงหันกลับมา สายตาใสซื่อมองตรงไปยังชายแปลกหน้า หนูชื่อเมค่ะ ชื่อที่เขาเคยได้ยินเมื่อสี่ปีก่อน ชื่อที่อดีตภรรยาเคยพูดถึงด้วยน้ำตา มือของเขากำแน่น ลมหายใจติดขัด ในอกเหมือนมีบางสิ่งกำลังจะระเบิดออกมา แล้วแม่หนูชื่ออะไรเหรอ เขาพยายามถามด้วยเสียงที่สั่นเทา แม่ชื่อพี่ดาวค่ะ ทันทีที่ได้ยินชื่อนั้น ดวงตาของชายคนนั้นเบิกกว้าง ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงรอบข้างหายไปหมด มีเพียงเสียงหัวใจของเขาเต้นดังอยู่ในหู แรงและสับสน เขามองเด็กหญิงอีกครั้ง ดวงตากลมโตเหมือนใครบางคนที่เขาเคยรักหมดใจ กลิ่นเหงื่อของตลาด เสียงรถจักรยานยนต์ที่ผ่านไป ทุกสิ่งเหมือนถูกกลืนหายไปในชั่วขณะนั้น ในมือของเด็กหญิง ข้าวกล่องเล็กๆถูกกอดแน่นราวกับสมบัติล้ำค่า ชายคนนั้นเอื้อมมือไปอย่างไม่รู้ตัว ปลายนิ้วสั่นระริก แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรออกมา เสียงเรียกจากอีกมุมหนึ่งของตลาดดังขึ้น เม กลับบ้านลูก เด็กหญิงหันไปตามเสียงนั้น และในวินาทีนั้นเอง ชายคนนั้นได้เห็นใบหน้าของผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงนั้น หญิงสาวที่ยืนอยู่ปลายทางเดินในตลาด ผมยาวยุ่งเล็กน้อย ใบหน้าโทรมแต่ยังคงมีแววความงามที่คุ้นตา แสงแดดส่องกระทบแก้มที่ซีดจาง รอยแผลเล็กๆบนมือของเธอสะท้อนแสงจนเห็นได้ชัด เธอสวมเสื้อเก่าขาดตรงชายแขนเสื้อเปื้อนรอยน้ำมัน ชายคนนั้นยืนนิ่ง หัวใจเหมือนหยุดเต้น เสียงในหูกลายเป็นความเงียบที่อื้ออึง เธอคือพี่ดาวจริงๆ ผู้หญิงที่เขาเคยรักหมดหัวใจ ผู้หญิงที่เขาเคยสัญญาว่าจะดูแลตลอดชีวิต แต่กลับหายไปโดยไม่เหลือแม้แต่จดหมายอำลา มือของเขาสั่นจนถือช้อนต่อไม่ได้ ความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมาในหัวเหมือนภาพยนตร์ที่ฉายซ้ำ คืนที่เขากับเธอทะเลาะกัน คำพูดแรงๆที่เขาเคยพูดออกไปโดยไม่คิด ออกไปจากชีวิตฉันซะดาว เสียงของเขาในวันนั้นยังคงก้องอยู่ในใจ หญิงสาวเดินเข้ามาใกล้ เธอมองเด็กหญิงก่อนจะยิ้มบางๆ ขอบคุณนะเมแม่หิวมากเลยลูก เธอรับกล่องข้าวจากมือเด็กน้อย แล้วหันไปโค้งขอบคุณแม่ค้าอย่างสุภาพ แต่สายตาของเธอพลันหยุดนิ่ง เมื่อเธอเห็นชายคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้า ดวงตาของเธอเบิกกว้าง ริมฝีปากสั่น ราวกับไม่แน่ใจว่าคนที่เห็นนั้นคือจริงหรือภาพฝัน พี่ดาว เสียงของเขาออกมาเบาเหมือนลมพัด แต่เต็มไปด้วยความสั่นไหว เธอกลืนน้ำลาย สายตาเต็มไปด้วยความตกใจและระแวง พี่ พี่ภาคเหรอ เขาพยักหน้า ความเงียบเข้าครอบคลุมทั้งตลาดในความรู้สึกของทั้งคู่ แม้ผู้คนรอบข้างยังคงเดินผ่านไปมา แต่ในสายตาพวกเขาโลกทั้งใบเหลือเพียงกันและกัน นี่หนูเมเหรอ เขาเอ่ยถามอีกครั้ง น้ำเสียงสั่นเครือจนแทบฟังไม่ออก พี่ดาวก้มลงมองลูกสาว ก่อนจะยกมือขึ้นลูบหัวเด็กน้อยเบาๆ ใช่ลูกของเรา คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจชายคนนั้น เขายืนนิ่งน้ำตาเริ่มคลอ มือที่กำแน่นค่อยๆคลายออก หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมาจากอก ลูกของเราเหรอ เสียงของเขาเบาแต่สั่นไหวราวกับโลกกำลังถล่ม เธอไม่ตอบ เพียงพยักหน้าเบาๆ แววตาของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่เก็บซ่อนไว้มานาน รอบๆตัวเงียบกว่าที่เคย เสียงลมพัดผ่านแผงผลไม้ ปลายผมของเด็กหญิงปลิวเบาๆไปตามลม เขาก้าวเข้าไปอีกก้าว ดวงตาไม่ละไปจากลูกสาวที่ยืนข้างขาแม่ ทำไม ทำไมเธอไม่บอกฉัน น้ำเสียงนั้นไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความเจ็บปวดที่ลึกจนยากจะบรรยาย พี่ดาวหลบตา ลมหายใจเธอสั่น ตอนนั้นพี่ไม่ต้องการเราแล้ว คำพูดนั้นทำให้เขาชะงัก เหมือนถูกแทงกลางอก ฉันไม่เคยไม่ต้องการเธอดาว เขาพูดเสียงเบาแต่หนักแน่น ฉันแค่โกรธฉันพูดไปเพราะอารมณ์ น้ำตาของเธอเริ่มไหล หยดลงบนหลังมือของเด็กน้อย แต่คำนั้นมันฆ่าฉันทั้งเป็นพี่ภาค เขายืนนิ่ง สายตาเต็มไปด้วยความเสียใจ เสียงรถเข็นของแม่ค้าผ่านไปช้าๆแต่ไม่มีอะไรดึงเขากลับมาได้ ฉันตามหาพวกเธอหลายปีมาก เขาพูดด้วยเสียงที่แทบกลืนไม่เข้า ทุกครั้งที่เห็นเด็กในตลาด ฉันหวังว่าจะเป็นลูกเรา พี่ดาวยกมือปิดปาก น้ำตาไหลไม่หยุด ฉันไม่กล้ากลับไปฉันกลัว กลัวอะไรดาว กลัวว่าพี่จะไม่อยากเห็นหน้าเราอีก เด็กหญิงมองหน้าทั้งคู่ด้วยความงุนงง มือเล็กๆดึงชายเสื้อแม่เบาๆ แม่รู้จักคุณลุงเหรอคะ ทั้งคู่เงียบ หัวใจของชายคนนั้นเต้นแรงจนแทบระเบิด เขาก้มลงนั่งระดับเดียวกับเด็กหญิง ยิ้มอ่อนแม้แววตาสั่นไหว ลุงเคยรู้จักแม่ของหนูดีมากเลยลูก จริงเหรอคะ เด็กหญิงถาม ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความไร้เดียงสา จริงสิ เขาตอบเบาๆ แต่ภายในอกเหมือนถูกบีบแน่น แล้วเธอก็พูดในสิ่งที่ทำให้โลกทั้งใบของเขาหยุดนิ่ง ลุงหน้าคล้ายหนูเลยนะคะ มือของพี่ดาวสั่น เธอก้มหน้าแน่น ในขณะที่เขาแทบหายใจไม่ออก เสียงหัวใจของเขาเต้นดังขึ้นอีกครั้ง แรงกว่าเดิม เหมือนกำลังบอกให้เขาทำในสิ่งที่รอคอยมานาน ชายคนนั้นค่อยๆยื่นมือออกไป นิ้วสั่นระริกขณะลูบแก้มเล็กของเด็กหญิงเบาๆ ผิวของเธอนุ่มอุ่นและมีบางอย่างในสัมผัสนั้น ที่ทำให้เขารู้สึกถึงสายสัมพันธ์บางอย่างที่ไม่ต้องมีคำยืนยันใดๆ ดวงตาของเขาเริ่มพร่ามัว เสียงรอบข้างกลายเป็นเพียงเสียงลางๆ มีเพียงเสียงลมหายใจของลูกสาว ที่ดังก้องอยู่ในอกของเขา เม เขาเอ่ยชื่อเธอออกมาช้าๆ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความรักและความเจ็บปวดในเวลาเดียวกัน หนูรู้ไหมลุงดีใจแค่ไหนที่ได้เจอหนูวันนี้ เด็กหญิงยิ้ม หนูก็ดีใจค่ะลุงใจดีจังเลย พี่ดาวยืนนิ่ง เธอไม่กล้าแม้แต่จะสบตา มือทั้งสองข้างกำแน่นจนเห็นเส้นเลือดนูนขึ้น สายตาของคนรอบข้างเริ่มมองมา บางคนหยุดเดิน บางคนคุยกันเบาๆว่าเกิดอะไรขึ้น ชายคนนั้นไม่สนใจใครอีกต่อไป เขาค่อยๆลุกขึ้นยืน ดวงตาแดงกล่ำแต่เปี่ยมด้วยความตั้งใจ ดาวไปอยู่ที่ไหนมาตลอดสี่ปีนี้ เสียงของเขาเต็มไปด้วยความสงสัยและเจ็บปวด แต่แฝงไว้ด้วยความอ่อนโยนที่เธอจำได้ดี เธอกลืนน้ำลาย มองลงที่พื้นเหมือนไม่กล้าสบตา ฉันอยู่ที่แฟลตเก่าชานเมืองค่ะ ตอนนั้นฉันไม่มีเงินไม่มีงานไม่มีใครช่วย เธอหยุดหายใจชั่วขณะ น้ำตาเริ่มไหลออกมาอีกครั้ง ฉันขายของเล็กๆน้อยๆอยู่แถวนั้นหาเช้ากินค่ำบางวันก็ไม่ได้กินเลย ชายคนนั้นหลับตาแน่น กำมือไว้แนบอก เหมือนต้องการจะกดความรู้สึกผิดทั้งหมดให้จมหายไป ฉันผิดเองดาว เขาพูดเสียงแผ่ว ฉันเป็นคนผลักเธอออกไปฉันทำลายครอบครัวเราเอง พี่ดาวเงยหน้าขึ้นช้าๆ พี่ภาคตอนนั้นเราต่างก็เจ็บฉันเข้าใจ แต่ที่ฉันไม่เคยลืมเลยคือหน้าของพี่ตอนตะโกนใส่ฉันวันนั้น ชายคนนั้นนิ่ง แววตาเต็มไปด้วยความเจ็บลึก เขายกมือขึ้นลูบหน้าตัวเองราวกับจะลบภาพในอดีต ดาว เสียงเขาเบาจนแทบไม่ได้ยิน ฉันไม่อยากให้ลูกต้องโตขึ้นโดยไม่มีพ่อ เด็กหญิงเงยหน้ามองสลับระหว่างทั้งสอง ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยความสับสน แม่ลุงเป็นพ่อเหรอคะ คำถามนั้นทำให้ทั้งคู่ชะงัก พี่ดาวกัดริมฝีปากแน่น น้ำตาไหลไม่หยุด ขณะที่ชายคนนั้นยิ้มทั้งน้ำตา ใช่ลูก เสียงของเขาสั่นไหวแต่มั่นคง ลุงคือพ่อของหนูจริงๆ เด็กหญิงนิ่ง เหมือนสมองกำลังพยายามเข้าใจคำพูดนั้น ก่อนจะยกมือเล็กๆขึ้นแตะที่แก้มของเขา พ่อจริงๆเหรอคะ เขาพยักหน้า แล้วรอยยิ้มก็ผุดขึ้นบนใบหน้าเล็กนั้น พ่อหนูมีพ่อแล้วเหรอคะ เสียงใสของเธอดังขึ้นกลางตลาด จนแม่ค้าหลายคนหันมามองด้วยรอยยิ้มบางๆ แต่สำหรับชายคนนั้น เสียงนั้นคือเสียงที่เขารอคอยมานานที่สุดในชีวิต เสียงที่ปลดล็อกความผิดในใจ และทำให้เขารู้ว่าชีวิตยังพอมีทางแก้ เขาก้มลงกอดลูกแน่น อ้อมแขนนั้นสั่นเทาแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นที่แท้จริง พ่อขอโทษที่หายไปนานนะลูก ต่อจากนี้พ่อจะไม่ยอมให้หนูหิวอีกเลย พี่ดาวยืนนิ่ง มองภาพตรงหน้า หัวใจของเธอเต้นแรง ทั้งสุขทั้งกลัวทั้งสับสน น้ำตาเธอไหลไม่หยุด แต่เป็นน้ำตาที่ปนด้วยความโล่งใจ เธอรู้ว่าเขาอาจกลับมาช้าไป แต่ในแววตาของเขา เธอเห็นความจริงใจที่เธอเคยรอคอยมาเนิ่นนาน แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรออกมา เสียงโทรศัพท์จากกระเป๋ากางเกงของชายคนนั้นก็ดังขึ้น เขาหยิบขึ้นมาดู หน้าจอแสดงชื่อหนึ่งที่ทำให้สีหน้าเขาเปลี่ยนไปทันที คุณภาคครับผู้บริหารรออยู่ในห้องประชุมแล้วครับ เขากดปิดเสียง แต่คำพูดนั้นทำให้พี่ดาวนิ่ง สายตาเธอเริ่มลังเลอีกครั้ง เธอมองเขา แล้วพูดด้วยเสียงเบาแต่ชัดเจน พี่ภาคตอนนี้พี่ยังมีชีวิตแบบเดิมอยู่หรือเปล่า คำถามนั้นแทงลึกเข้าไปในหัวใจของเขา ระหว่างเสียงหัวใจของลูกสาวที่ยังหัวเราะอยู่ในอ้อมแขน กับความจริงที่เขาทิ้งไว้ในอีกโลกหนึ่ง โลกของเงินอำนาจและสถานะ เขามองหน้าผู้หญิงสองคนที่ยืนอยู่ตรงหน้า หนึ่งคืออดีตรักที่เขาทำหล่นหาย อีกหนึ่งคือเลือดเนื้อที่เขาเพิ่งได้รู้จักในวันนี้ ริมฝีปากเขาเริ่มสั่น ดวงตาแดงก่ำอีกครั้ง แต่ก่อนที่เขาจะพูดคำใดออกมา เสียงของหัวหน้าฝ่ายจากปลายสายดังขึ้นอีกครั้ง คุณภาคทุกคนกำลังรอเซ็นสัญญาใหญ่ครับ เขาชะงัก มองโทรศัพท์ในมือ แล้วหันกลับไปมองลูกกับดาว ในดวงตาเธอมีทั้งความหวังและความกลัว ในแววตาของลูกมีเพียงความเชื่อใจที่บริสุทธิ์ที่สุด หัวใจของเขากำลังสั่น และในวินาทีนั้นเอง เขารู้ว่าการตัดสินใจต่อไป จะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนไปตลอดกาล เขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้น โทรศัพท์ยังอยู่ในมือ แต่เขาไม่กล้ากดรับ เสียงเรียกซ้ำๆจากปลายสายเหมือนแรงบีบที่บังคับให้เลือกระหว่างหน้าที่กับหัวใจ พี่ดาวมองเขา แววตาเธอสั่นไหว เธอรู้ดีว่าในโลกของเขามีแต่ความหรูหราและกฎระเบียบ ส่วนเธอกับลูกไม่มีแม้แต่บ้านที่มั่นคงจะอยู่ พี่อย่าฝืนเลย เสียงของเธอเบา แต่แฝงด้วยความเหนื่อยล้าจากปีที่ผ่านมา เราอยู่กันได้แบบนี้ดีแล้วไม่ต้องกลับมาสงสารหรอก คำพูดนั้นเหมือนคมมีดที่กรีดผ่านหัวใจของเขา ชายคนนั้นรีบพูด ไม่ใช่ความสงสารดาวมันคือความจริงที่ฉันควรทำตั้งนานแล้ว เด็กหญิงเงยหน้ามองพ่อกับแม่สลับกัน แม่พ่อจะไปไหนเหรอคะ คำถามนั้นทำให้ทั้งคู่หันมองหน้ากัน เขาเอื้อมมือมาลูบหัวลูก พ่อยังไม่ไปไหนลูกพ่ออยู่ตรงนี้ แต่โทรศัพท์ในมือยังคงสั่นไม่หยุด เสียงเรียกจากอีกชีวิตหนึ่งยังดังอยู่ในหัว เขาหลับตาแน่นพยายามกลืนทุกอย่างลงไปในลำคอ พี่ดาวจับมือของลูกสาวแน่น เมฆเราไปเถอะลูกเดี๋ยวแม่พาไปกินข้าวที่ศาลา เธอหันหลังจะเดินออกจากตรงนั้น แต่เสียงของเขาดังขึ้น ดาวอย่าเพิ่งไป เธอหยุด ไม่หันกลับ เพียงยืนนิ่ง ฟังเสียงฝีเท้าของเขาเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าว ฉันอาจจะรวยมีชื่อเสียงแต่ทุกคืนที่ฉันนอนฉันไม่มีความสุขเลย ฉันคิดถึงเธอคิดถึงลูกแม้ไม่เคยเห็นหน้า น้ำเสียงของเขาเริ่มสั่น ฉันไม่อยากให้เมย์ต้องโตเหมือนที่ฉันเคยเป็นคนที่มีทุกอย่างแต่ไม่มีครอบครัว พี่ดาวหลับตาแน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอรู้ว่าเขาพูดจากใจ แต่โลกของความจริงมันไม่ง่ายอย่างคำพูด แล้วพี่จะทำยังไงกับชีวิตที่พี่มีอยู่ตอนนี้ จะทิ้งทุกอย่างเหรอ เขานิ่ง สายลมในตลาดพัดผ่านเสียงกระดิ่งจากร้านน้ำเต้าหู้ดังแผ่วเบา ฉันพร้อมทิ้งทุกอย่างถ้าได้พวกเธอกลับมา เด็กหญิงมองหน้าพ่อ ในแววตาเล็กๆมีประกายของความหวัง จริงเหรอคะพ่อจะอยู่กับหนูจริงๆเหรอ เขายิ้ม จริงสิลูก แต่ในวินาทีนั้น เสียงเครื่องยนต์รถหรูสีดำจอดสนิทอยู่ไม่ไกล คนขับในชุดสูทเดินลงมา โค้งให้เขาอย่างนอบน้อม คุณภาคครับท่านประธานใหญ่ให้ผมมาตามครับ พี่ดาวหันไปมองรถคันนั้น รอยโลโก้บริษัทใหญ่สะท้อนแสงแดดแสบตา เธอรู้ดีว่ามันคือโลกของเขา โลกที่เธอไม่มีวันก้าวเข้าไปได้อีก เขามองคนขับรถ แล้วหันกลับมามองลูก ลูกสาวยังยิ้ม แต่สายตาเต็มไปด้วยความกลัวว่าจะถูกพรากอีกครั้ง พ่อ เสียงเล็กนั้นดังเบาแต่เต็มไปด้วยความวิงวอน อย่าไปนะคะ หัวใจของเขาเหมือนถูกหยุดไว้กลางอากาศ เขาไม่อาจขยับไม่อาจพูด เพียงมองลูกและแม่ที่ยืนอยู่ท่ามกลางฝุ่นของตลาด เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้แรงและชัดเจน ชื่อของผู้บริหารบริษัทขึ้นเต็มหน้าจอ มือของเขาสั่น เขามองมันอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกดปิดเครื่อง พี่ดาวเบิกตากว้าง พี่ภาคทำไมทำแบบนั้น เขายิ้ม เพราะตอนนี้ฉันอยากฟังเสียงลูกมากกว่าเสียงงาน เธอยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด พี่พูดจริงเหรอ จริงดาว ฉันเหนื่อยมามากพอแล้ว ฉันไม่อยากเสียพวกเธอไปอีก เขาก้าวเข้าไปใกล้ มองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความจริงใจ ให้โอกาสฉันอีกครั้งได้ไหมดาวให้ฉันได้เป็นพ่อของเมย์และเป็นสามีของเธออีกครั้ง น้ำตาของเธอหยดลงบนพื้นปูน เธอสั่นไปทั้งตัว หัวใจเต้นแรงเกินควบคุม พี่ภาคฉัน เธอพูดไม่ออก มือของลูกสาวยื่นมาจับมือเธอไว้แน่น แม่ ถ้าพ่อกลับมาจริงหนูจะดีใจมากเลย เสียงเล็กใสพูดด้วยความหวังที่บริสุทธิ์ พี่ดาวมองลูก แล้วมองเขา รอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้า พี่ภาค เราลองเริ่มใหม่กันได้ไหม ชายคนนั้นพยักหน้าน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เขาคุกเข่าลงตรงหน้าเธอและลูก ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆดาว เขากอดลูกอีกครั้ง และในอ้อมกอดนั้นมีทั้งความสุขความเสียใจและความตั้งใจจะชดใช้ทุกอย่าง แต่ในขณะที่ทั้งสามคนยืนกอดกันอยู่นั้น สายตาของใครบางคนจากในรถหรูยังจับจ้องอยู่ไม่ไกล ม่านหน้าต่างรถถูกเลื่อนลง เผยให้เห็นใบหน้าของหญิงสาวแต่งหรู ในมือเธอถือซองเอกสารที่มีตราชื่อบริษัทของชายคนนั้น แววตาของเธอเย็นชา ริมฝีปากกระตุกยิ้มเล็กๆ เธอกดโทรศัพท์ต่อสายหาใครบางคน ใช่ ฉันเจอเขาแล้ว แต่เขาไม่ได้อยู่คนเดียว เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นอีกครั้ง รถคันนั้นแล่นออกไปช้าๆ ทิ้งไว้เพียงกลิ่นน้ำมันในอากาศ โดยที่พี่ดาวกับภาคยังไม่รู้เลยว่า การกลับมาพบกันในวันนี้ อาจนำไปสู่เหตุการณ์ที่ใหญ่กว่าที่พวกเขาคาดคิดไว้มากนัก แสงอาทิตย์ยามเย็นเริ่มอ่อนลง เงาของร้านค้าในตลาดทอดยาวบนพื้นถนน เสียงแม่ค้าค่อยๆเงียบลงทีละร้าน กลิ่นอาหารที่เคยคลุ้งเริ่มเจือจางไปกับลม พี่ดาวนั่งอยู่บนม้านั่งเก่าใต้ต้นมะขาม ลูกสาวกินข้าวกล่องที่เหลืออย่างเอร็ดอร่อย ข้างๆคือภาคที่ตอนนี้ไม่ได้สวมสูทหรู แต่เสื้อเชิ้ตของเขากลับเปื้อนเหงื่อและฝุ่นตลาด เขานั่งมองลูกยิ้มทั้งที่ในใจยังสั่น ฉันลืมไปแล้วว่าความสุขมันเรียบง่ายขนาดนี้ พี่ดาวมองเขา รอยยิ้มของเธออ่อนโยน ชีวิตมันไม่ต้องมีมากก็ได้พี่ขอแค่ไม่ทิ้งกันอีกก็พอ เขาพยักหน้า สายตาเต็มไปด้วยคำสัญญาเงียบๆ ฉันจะไม่หายไปอีกดาวฉันสัญญา เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นจากกล่องข้าว พ่อกับแม่จะอยู่ด้วยกันตลอดเลยใช่ไหมคะ ทั้งคู่หันมามองหน้ากัน แววตาเจือด้วยความอบอุ่นและน้ำตา ภาคยื่นมือไปจับมือดาวไว้แน่น ใช่ลูกพ่อกับแม่จะอยู่ด้วยกันตลอดไป เสียงหัวเราะของหนูน้อยดังขึ้นท่ามกลางแสงอาทิตย์ที่กำลังจะลับขอบฟ้า พ่อแม่มองเธอด้วยความรัก รอยยิ้มของเด็กหญิงกลายเป็นแสงสว่างเล็กๆที่อบอุ่นหัวใจของทั้งสอง ในขณะเดียวกัน รถหรูคันนั้นแล่นออกไปไกลจากตลาด หญิงสาวในรถวางโทรศัพท์ลงช้าๆ สีหน้าเธอเปลี่ยนจากเย็นชาเป็นนิ่งสงบ บางทีเขาก็สมควรได้โอกาสนั้น เธอกระซิบกับตัวเองเบาๆก่อนหันมองกระจกข้าง ใบหน้าเธอสะท้อนคู่กับแสงอาทิตย์สุดท้ายของวัน ภาพสุดท้ายที่เธอเห็นในกระจก คือครอบครัวเล็กๆที่ยืนกอดกันอยู่ท่ามกลางฝุ่นและแสงอุ่น ภาพนั้นไกลออกไปเรื่อยๆแต่ยังชัดในหัวใจ แสงสุดท้ายตกกระทบใบหน้าของภาค เขาหันมามองดาวกับลูกอีกครั้ง และพูดเบาๆราวกับลมพัดผ่าน ขอบคุณฟ้าที่พาเราเจอกันอีกครั้ง เสียงหัวเราะของเด็กหญิงดังขึ้นอีกครั้ง ดังกลบเสียงตลาดที่เงียบลง ก่อนที่ภาพทั้งหมดจะค่อยๆละลายไป เหลือเพียงความสงบ และคำสัญญาที่ไม่มีวันขาดหายอีกต่อไป